ค่ะ ชื่ออภิชาคทมานนท์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อหมิวมิว ตอนนี้ก็กำลังจะไปศึกษาต่อที่คณะ Faculty of Science สาขา Biological Science ที่ University of Calgary ค่ะ ที่ประเทศแคนาดาค่ะ
ชื่อพัชรพินรังสีวิจิตรประภา ชื่อเล่นชื่อวิวค่ะ แล้วก็ กำลังจะ ศึกษาต่อที่คณะสถาปัตยกรรม หลักสูตรนานาชาติ มหาลัยจุฬาลงกรณ์ค่ะ
ชื่อชนนนานุกูล ชื่อเล่นชื่อบุ๊คครับกำลังจะไปศึกษาต่อที่คณะดิฟของมหาลัยบางมดครับ
ผมณัฐพัฒน์จรัสโพธิรัตนกุล ชื่อเล่นชื่อเก่งครับ
ชื่ออาชิตะจิตตาพันธ์ชื่อเล่นชื่อเคนจิ แล้วก็จะเรียนต่อที่คณะวิศวกรรมหุ่นยนต์ภาคสนามมจธ
ชื่อนายภัทรวุฒิสกุลกิจไพศาลครับชื่อเล่นชื่อทอมมี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะจบแล้วไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ คณะครุสาขาสื่อสารมวลชนครับ
ชื่ออิงตะวันคงเจริญครับ ชื่อเล่นชื่ออิงตะวันครับ ตอนนี้ได้มหาลัยแล้วครับ คือดิฟครับ แต่ถ้าเป็นไปได้จะย้ายไปอยู่คอมดีมหิดลครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวสิริวิมลเมฆทิพย์ชัย ชื่อเล่นชื่อแพมค่ะ
ชื่อนางสาวสสมนตนิพลชื่อเล่นชื่อยีนกำลังจะศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ค่ะ ชื่อทรินเทียนธนูค่ะ ชื่อเล่นชื่อทริน ตอนนี้กำลังจะเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยมหิดล คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์ค่ะ
เข้ามาตั้งแต่ม.4 ก็จะเป็น 3 ปีค่ะ
3 ปีครับ เข้ามาตอนม.4
เรียน 3 ปีแล้วครับ
เรียนมา 3 ปีค่ะ
เรียนที่นี่มา 4 ปีแล้วค่ะ ก็เข้ามาตั้งแต่ตอนม.3 ค่ะ
ตั้งแต่ม.1 ครับ จนถึงตอนนี้อยู่ม.6 แล้วประมาณ 6 ปีครับ
ปีนี้เข้าปีที่ 6 ครับ เข้าตั้งแต่ม.1 ครับ
ประมาณ 6 ปีค่ะ
เรียนมาตั้งแต่ชั้นป.4 ฮะ รวมน่าจะ 9 ปีแล้วครับ
เรียนที่ Darunsikkhalai มา กี่ปีแล้วครูนับก่อนแป๊บนึงนะป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 นับเทอมนี้ปะ10 ปี 10 ปีพอดี เรื่องมันยาวนานมากเลยค่ะ ย้อนไปเมื่อ10 ปีที่แล้วหนูก็จำไม่ค่อยได้ค่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นเพราะว่าหลักสูตรของที่นี่น่าสนใจค่ะ
อยู่สังคมเดิมๆมานาน ก็เลยอยากลองเปลี่ยนสังคมดูบ้างนิดหน่อยค่ะ
ก็ น่าจะ สะดวกแก่การทำโปรเจกต์ดีครับ
แม่ลากมาครับ
เพราะว่าชอบแนวคิดโรงเรียนครับ
คิดว่าการเรียนการสอนคล้ายๆกับโรงเรียนเก่าครับก็เลยเลือกเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่แบบว่าเลือกเข้ามาในโรงเรียนนี้ครับลงมือทำครับแบบว่าส่วนใหญ่อะไรพวกนี้ก็จะให้ลงมือทำมีกิจกรรมเยอะอะไรพวกนี้มากกว่า เรียนครับ
อ๋อทำไมครับ พ่อบังคับครับ ครับ
เพราะว่า เคยชอบการเรียนการสอนของที่นี่ค่ะ
เพราะว่าที่อื่นไม่รับหนูก็เลยมาเรียนที่นี่
เพราะว่าตอนนั้นสนใจแนวทางของโรงเรียนค่ะที่เป็น Project Based Learning ค่ะ
โอ้ ปีแรกที่เข้ามาเรียนเหรอคะเอาความรู้สึกก่อนละกันนะคะความรู้สึกแรกรู้สึกอบอุ่นค่ะเพราะว่าสังคมที่ดรุณค่อนข้างเป็นสังคมที่ไม่ได้ใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้จักกับทุกคนเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเรามีปัญหาหรือว่าเราทำโปรเจกต์ไม่ได้ติดปัญหาอะไรก็แล้วแต่เราสามารถเข้าถึงครูได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ส่วนโปรเจกต์แรกคิดว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ <sighs> ครูไม่ตอบได้ไหมหนูจำไม่ได้จริงๆอ่ะ โปรเจกต์ตอนโปรเจกต์ที่ประทับใจได้ไหมประทับใจก็โปรเจกต์สำหรับโปรเจกต์ที่ประทับใจนะคะก็คือเป็นโปรเจกต์คอมบูชาค่ะ คอมบูชาก็คือชาหมักค่ะ
ก็วันแรกที่เข้ามารู้สึกอาย เพราะว่าใส่กระโปรงสีน้ำเงินอยู่คนเดียวเพราะโรงเรียนยังไม่ให้กระโปรงมา แล้วทุกคนก็มองหมดเลย แล้วก็เข้ามาเทอมแรกก็งงๆกับว่าแบบบ้านคืออะไรทำไมต้องเลือกอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบอะไรคือฟิล่าแบบคิดว่าฟิล่าคือสิ่งที่ทุกคนบนโลกรู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าก็ไม่แล้วก็เลยทำแบบทำเหมือนรู้แต่ตอนนั้นก็ลอกเมย์เอา แล้วเทอมแรกทำ โปรเจกต์ของบ้านการละครอยู่ในทีม Prop and Scene แบบทำอุปกรณ์ประกอบฉากแล้วก็ ซีน ค่ะ
ก็เทอมแรกก็เป็นเทอมที่ยากใช้ได้เพราะ พอได้ทำเป็นงานกลุ่มกับรุ่นน้องที่ค่อนข้างรับมือยากนิดหน่อยครับ
รู้สึกว่าจะจำไม่ได้ครับ
ตื่นเต้น
ก็เข้ามาวันแรกตอนนั้นจำได้ว่า ตื่นเต้นมากแต่ว่าไม่ได้ตื่นเต้น เท่ากับคนอื่นเพราะว่าเหมือนแบบว่าเข้ามากับ แพมแพมที่เป็นโรงเรียนเดียวกันมาต่อพร้อมๆกันก็เลยรู้สึกว่าก็ยังมีเพื่อนแบบว่า ให้แบบไม่ตื่นเต้นมากเวลาเจอคนอื่นแล้วก็ตอนแรกก็ เรียกว่าอะไรไม่กล้าคุยกับคนอื่นแต่พอ หลายวันหลายเทอมก็กล้ามากขึ้นแล้วพูดคุณครูเพื่อนเพื่อนก็ดีครับแต่แค่คนน้อยไปหน่อยครับ สังคมนี้แล้วก็ โครงงานแรกที่ทำเป็นเกี่ยวกับเรื่องปลูกต้นโมข้าวโมแกงครับผมบอกแบบสนใจเรื่องต้นไม้กินแมลงตอนนั้นก็เลยลองปลูกแล้วก็ทดลองดูครับเป็นโครงงานแรก
ส่วนใหญ่เทอมแรกๆอยู่กับทอมมี่ค่ะเพราะว่ามาจากโรงเรียนเดียวกันแล้วก็ปีแรก อยู่บ้านวิทย์ค่ะ
อ๋อปีแรกก็รู้สึกดีครับที่เข้ามาโรงเรียนนี้ครับรู้สึก ว่าจะได้ทำอะไรที่ไม่เหมือนโรงเรียนอื่นครับแล้วก็เพื่อนๆต้อนรับอย่างดีครับ ส่วนครูก็น่ารักทุกคนครับ
อิงตะวันบอกว่าหนูเหมือนครูค่ะ
ค่ะก็ที่จริงประทับใจมากค่ะตอนที่มาวันแรกเพราะว่าเพื่อนๆน่ารักมากแล้วก็ตอนนั้นเรายังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรก็มีคน support เยอะมากค่ะแล้วก็โปรเจกต์แรกที่ทำก็จะเป็นเกี่ยวกับการออกแบบแปรงสีฟันให้เหมือนใช้แล้วไม่เจ็บเหงือกค่ะ
Okay.
อุ๊ย มันมีเยอะจนหนูบอกไม่ถูกเลยค่ะ <laughs> หนูคิดไม่ออก เพื่อนสนิทนะคะ จริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่โรงเรียนเราไม่ได้มีคนเยอะ เพราะฉะนั้นทั้งห้องเนี่ยจะสนิทกันหมดเลย ก็ทุกคนก็เลยถือว่าเป็นเพื่อนสนิทหนูค่ะ <laughs> ก็ หนูรู้สึกว่าเพื่อนหนูแบบมีความโกโก้อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้มีความแบบ มีความเข้าถึงยากอะไรอย่างเงี้ยเขามีความที่เรารู้สึกว่าเราสามารถเข้ากับเขาได้แล้วเราก็รู้สึกสนุกทุกครั้งที่ได้อยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่มีอ่ะใครไม่มีจริงๆอ่ะ ข้ามได้ไหมข้อเนี้ย
ก็ลองดู ได้ข้ามได้
ไม่มี
รุ่นน้องก็ได้เพื่อน
ไม่มีใครให้เมา
ก็เพื่อนเพื่อนเพื่อนส่วนใหญ่ในโรงเรียนนี้ก็ค่อนข้าง ใจดีครับ แล้วก็คอยช่วยเหลือกันตลอด รวมถึงรุ่นน้องก็สนิทกัน เข้า คุยด้วยง่ายครับ
ก็ ล่าสุดเร็วๆนี้ก็จะมีรุ่นน้องคนหนึ่งเขาโดนกล้วยบาดจากการพยายามปอกกล้วย ครับ น้องคนนั้นก็บาดเจ็บอยู่ครับ
ข้ามเลยครับ
ก็คุณครูท่านหนึ่งครับที่แบบว่า ผมสนิทด้วยครับถ้าครูได้ดูเขาก็น่าจะรู้ว่าเป็นใคร ประมาณก็จะบอกน้องๆด้วยว่าคุณครูคนนี้ดุครับระวังครูเขาหน่อยครับ แล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งครับ ก็น่ารักครับหลายคนด้วยครับที่เป็นผู้หญิงครับบอก มัน ครับ
ไม่มีครับแต่เพื่อนๆน่ารักทุกคนครับ
น้องหรือว่าครูก็ได้ค่ะ
ปะเก่งค่ะ ยืดทอมมี่ จำได้ทอมมี่สูงขึ้นเพราะว่าเก่งยืดทอมมี่ แล้วก็ แอนดี้ชอบมิวมิวค่ะ
ที่จริงไม่มีเรื่องที่ไม่ดีจะเมาค่ะ ก็อยากจะบอกว่าเพื่อนๆที่นี่ก็เป็นเพื่อนที่น่ารักค่ะ เพราะว่าเขาช่วยเราทุกเรื่องค่ะอย่างแบบเรื่องที่เราเครียดเงี้ยเราก็คุยกับเพื่อนได้ แล้วก็เรื่องการบ้านเรื่องอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วยกันติวสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคุณครูก็ อยากจะขอบคุณค่ะที่ support เต็มที่มากค่ะ ทั้งเรื่องแบบว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยก็ช่วยดู port ช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณมากกว่าค่ะยังไม่มีเรื่องจะเมา
รู้สึกก็น่าจะเหมือนหลาย ๆ คนค่ะ รู้สึกว่ามันเร็วมากเลยค่ะ หนูยังไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะว่ามัน10 ปีแล้วที่หนูอยู่โรงเรียนนี้มา
รู้สึกดีค่ะ ว่าจบสักทีนึง <laughs> เพราะว่าเรียนมานานเหลือเกิน แล้วก็ อยากเจอสังคมใหม่ๆแบบมหาลัยอยาก ลองเรียนอะไรใหม่ๆดูบ้าง ก็ตื่นเต้น
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ดีใจที่สุดในโลกเลยค่ะ ที่กำลังจะจบม.6
รู้สึกดีใจครับ น่าจะได้ทำอะไรที่มันอิสระมากขึ้นครับ
รู้สึกเฉยๆครับ
รู้สึก เฉยๆ
ก็รู้สึกเสียดายนิดหน่อยครับเพราะเข้ามาช่วงม.4 ครับ
รู้สึกคิดถึงครับคิดถึงโรงเรียนคิดถึงเพื่อนอะไรพวกนี้ครับว่าแบบจะไม่ได้มาเป็นแบบว่าแบบนี้ก็คือแยกกันไปอาจจะแบบว่าได้เจอแต่เจอน้อยก็เลยคิดถึง ทั้งคุณครูทั้งเพื่อนครับ
ก็ใจหายนิดนึงค่ะ เพราะว่าอาจจะไม่ได้เจอเพื่อน
ก็รู้สึกว่าใจหายค่ะ เพราะว่ายังรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นเด็กอยู่ค่ะ แต่ว่า ตัวเองมองภาพมหาลัยว่ามันจะต้องแบบใช้ชีวิตเป็นผู้ใหญ่มากก็เลยรู้สึกกลัวนิดหน่อยค่ะ
คิดว่าน่าจะสนุกมากแน่ๆ เพราะว่าก็จะได้เจอเพื่อนใหม่เพื่อนที่แบบสนใจในอะไรเหมือนกัน แล้วก็ ช่วยเหลือกันแบ่งแชร์ความแบบความรู้หรือว่าแบบทุกคนมาจากต่างสังคมกัน ก็คงได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ คงหวังว่าตัวเองจะแบบโตขึ้นในทางที่ดี แล้วก็เรียนรู้ในสิ่งต่างๆ เยอะขึ้น แล้วก็ ใช้ชีวิตให้มีความสุขตลอด
ก็เป้าหมายแรกคือเรียนให้รู้เรื่องในเทอมแรกก่อนค่ะ ก็เดี๋ยวรอค่อยๆปรับไปเรื่อยๆค่ะว่าพอเข้าไปแล้วมีปัญหาอะไรก็จะค่อยๆปรับไปค่ะ
ก็น่าจะ ยากเพราะน่าจะต้องมีความรับผิดชอบที่มากขึ้น
ชีวิตในมหาลัยก็น่าจะเฉยๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะปรับตัวยังไง
ก็น่าจะเจอเพื่อนกลุ่มใหม่ครับแล้วก็น่าจะตื่นเต้น
คิดว่าก็ ยากในพอสมควรถ้าสมมติว่าพูดถึงปีแรกอะไรพวกนี้ก็ต้องปรับตัวเยอะเพราะว่าด้วยนิสัยเราก็อาจจะเรื่องการส่งงานอะไรพวกนี้ที่เรารู้กันอยู่ครับก็ต้องปรับตัวนิดนึงแต่ก็สุดท้ายมันก็ต้องได้อยู่ดีครับก็ค่อยๆพัฒนากันไปครับ
ผมวางแผนไว้อย่างดีครับแล้วก็ปรับตัวไว้อย่างดีแล้วครับตั้งแต่ตอนนี้ครับ
ก็เตรียมตัวเยอะนะคะแต่ว่าชีวิตมหาลัยก็คง ไปอยู่หอค่ะแล้วก็ทำตามใจตัวเองที่ตัวเองอยากที่จะทำค่ะ <laughs> อยากที่จะ ได้ทำความรู้จักคนใหม่ๆค่ะ แล้วก็อยากอวดแม่ค่ะ
<laughs> ก็อาจจะได้เจอคน แล้วก็เจอโลกที่กว้างขึ้นค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะ มีความยากมากกว่าเรียนที่เรียนมัธยมอะค่ะคิดว่าความรับผิดชอบต้องน่าจะมากขึ้นงานน่าจะ มากขึ้นแล้วก็การเรียนน่าจะเข้มข้นขึ้นค่ะ เป้าหมายเนี่ยคืออยากจะเรียนให้ได้ค่ะเพราะว่ายังไง สักครั้งหมายถึงว่า <laughs> จะพูดอะไรเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอเราโตขึ้นเราก็ต้องมีความรับผิดชอบมากเหมือนที่เราเรียนอยู่ในมหาลัยค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้ได้ค่ะ คำพูดทิ้งท้ายเหรอคะ ทินพูดว่าอะไรอ่ะ <laughs> อ๋อหนูอยากจะบอกทุกคนว่า ตอนอยู่ที่เนี่ย มันเปิดโอกาสให้เราหลายๆอย่างในการทำในสิ่งที่เราชอบเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไป ทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกขัดใจตัวเองหรือว่าแบบรู้สึกว่าเอ้ยเรามาทำอะไรอยากให้ใช้ชีวิตแบบที่เราจะไม่กลับมาแล้วเรารู้สึกเสียใจค่ะ
เออ สู้ๆ เออผ่านไปให้ได้แล้วกัน
ไม่ <laughs> ไม่มีครับ
บ๊ายบาย
ก็ ไม่มีอะไรมากครับทางคุณครูแล้วก็น้องๆแล้วก็เพื่อนๆสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับประมาณนี้ครับ
ก็อยากจะบอกน้องๆว่า มัน ไม่เป็นไรที่จะยังไม่รู้จักตัวเอง ในช่วงเวลานี้ค่ะแบบว่ามันยังไม่จำเป็นต้องรีบร้อนขนาดนั้นค่ะให้เวลากับตัวเองก็ได้
ค่ะก็สำหรับคนที่ กำลังเครียดแล้วก็อ่านหนังสือเยอะอยากให้ ผ่อนคลายบ้างค่ะเพราะว่ามีชีวิตก็ต้องใช้ชีวิตค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่ ยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนก็ค่อยๆค้นหาตัวเองไปค่ะแต่ว่าใช้เวลาให้เต็มที่ค่ะที่โรงเรียนมีให้แล้วก็ตั้งใจทำโปรเจกต์ทำอะไรที่ในชีวิตประจำวันทั้งเรียนทั้งอะไรเงี้ยค่ะให้เต็มที่เพราะว่า พอเราได้ใช้จริงๆแล้วถึงเวลาที่เราจะต้องใช้โปรเจกต์พวกนั้นเราจะรู้สึกว่าไม่เสียใจที่ทำไมเราถึง ไม่ทำให้เต็มที่ในตอนนั้นค่ะ
สวัสดีครับผมซุปเปอร์อิงครับ มาจากทีมฟูเซน
ที่เราจะไม่กลับมาแล้วเรารู้สึกเสียใจค่ะ ดีนะเนี่ย
รู้สึกเฉยๆครับ
คิดว่าชีวิตในมหาลัยเป็นยังไงคะ
เฉยๆ
เพื่อนครูหรือว่ารุ่นน้องรุ่นพี่อะไรก็ได้
ถ้าเพื่อนก็ น่ารักทุกคนครับนิสัยดีทุกคนครับแล้วก็ช่วยเหลือกันตลอดครับ ส่วนครูก็ มี ครูขิงครับ ครับก็ครูสุดที่รักครับครับ